สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 23 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับผมวิ่งรูด 4 กับ 7 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 4 6 8 4 8 7 สำหรับ 46 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 84 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 4 8 7 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม เด่น 4 มานะครับผม 4 กับ 7 มานะครับผม 2 ไม่มา 48 แอดมินมี 84 48 นะครับผม แล้วก็ 78 สำหรับเลขในตารางนะครับผม 3 ตัวแตกนะครับผม 4 8 7 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 25 ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมจะมี 4 5 7 1 8 2 นะครับผม จะให้อยู่ที่ 4 7 แล้วก็ 8 จะมี 4 1 4 2 4 3แล้วก็ 4 5 นะครับผม จะมี 7 1 74 75 76 กับ 79 ก็อย่าลืมนะครับผม8จะมี 81 82 83แล้วก็ 86ในชุดกันนะครับผมจะมี 46 72 แล้วก็ 85 นะครับผม เบิ้ล44 77 แล้วก็ 88สำหรับ3ตัวนะครับผมมี 152 642 971 583แล้วก็ 986 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2566 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูด 7 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมจะมี 4 2 4 3 4 5 7 มี 7 6 7 9 นะครับผม 7 4 แล้วก็ 7 1 สำหรับ 8 8 2 8 3 นะครับ 8 6 ในชุดกันจะมี 4 6 7 2 แล้วก็ 8 5 นะครับผม เบิ้ล4 4 7 7 3 ตัวนะครับผม 1 5 2 9 7 1 9 8 6 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ